ดูหน้า ทำไมชาทำอะไรพี่อุ้ย หืม หน้าเศร้าแล้วอุ้ย อุ้ยให้อภัยเถอะ ชาทำอะไรพี่อุ้ย
มันได้ยินเสียงพัดลมไหมหรอ
หันมา ชา ทำอะไรพี่อุ้ย
ไม่ทำข้าวให้กิน
หืม ชาทำอะไรพี่อุ้ยอ้อนแม่เลย ดูอ้อนแม่เลยดูดิแล้วชาทำอะไรพี่อุ้ยอ่ะลูกชาต้องไปขอโทษพี่อุ้ยนะ อันนี้เขาทำให้พี่อุ้ยตกใจนะคะพี่อุ้ยไปเรียกเขาข้างบนแล้วเขาทำให้พี่อุ้ยตกใจนะคะ อ่านั่นแหละแล้วพี่อุ้ยก็งอน แล้วหน้าก็เปลี่ยนเลยเห็นไหม หน้าเปลี่ยนเลยหน้าเศร้าเลยชาต้องไปขอโทษพี่อุ้ย
จะกินไหมข้าวอ่ะ
น่ะ
ไม่มาขอโทษหรือไม่ทำให้ด้วย
น่ะเห็นไหม ไปขอโทษอุ้ยไป ไม่ใช่มาขอโทษแม่ลูกแม่ไม่ได้ทำอะไรชาไม่ได้ทำอะไรผิดกับแม่ครับ อืมไปขอโทษพี่อุ้ยไปขอโทษยากหน่อยแต่ก็ไปไป
เนี่ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บเห็นปะ เห็นไหม
โอ๊ย
ไปไปขอโทษอุ้ยไปลูกไปไปขอโทษอุ้ยไปไม่ต้องมาขอโทษแม่ลูกชาไม่ได้ทำอะไรกับแม่ลูก
ไม่ทำข้าวกินด้วยโอ๊ย
ไม่ไม่เข้าหาอุ้ยเลยไม่กล้านะคะ กลัวอุ้ยมากกว่าแม่อีกเหรอหืม ไม่ต้องขอโทษแม่แม่ก็ช่วยไม่ได้ชาต้องไปขอโทษอุ้ย ชาต้องไปขอโทษอุ้ยมองอุ้ยละอุ้ยนั่งอยู่นี่นะคะเห็นไหมชาต้องไปขอโทษอุ้ย ก็ไปขอโทษอุ้ยดิมันไม่มีอะไรหรอกลูก เอาแล้วอุ้ย ไม่กล้าเลย ไม่กล้าเลย
โอ๊ย
อุ้ยเจ็บด้วยเห็นไหม
มานี่ มานี่ดิ
อืม อืมขอโทษโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไม่เห็นเลยนะแม่
ไม่เห็น โอ้โห
ขอโทษยัง แล้วเดี๋ยววิมทำข้าวให้ชาไม่ได้ล่ะ
อืม
แล้วชาจะตกใจแรงอะไรขนาดนั้น
อ
วิเคยทำอะไรชาหรือยัง
ืม อืม ขอโทษแล้วครับรักอุ้ยก่อนรักอุ้ยรักรักอุ้ยลูกรักอุ้ยด้วยรักอุ้ยด้วยเร็วๆรักอุ้ยด้วย รักอุ้ยด้วยลูกรักอุ้ยด้วยเร็วๆดูหน้าดิ
ขอโทษ แล้วที่หลังห้ามทำแบบนั้นนะ
เออรักกันขอโทษอุ้ยแล้วอืมดูหน้าดิ หน้าเศร้าเลย
เดี๋ยววิไม่ทำข้าวให้ด้วย
เก่ง
ไม่มีใครทำให้ชาด้วย
แม่ทำลูก
ตาย
ไปมาหาแม่มาอุ้ยไล่แล้วมาเร็ว มาหาแม่เร็ว ดูนั่งหลังตรงเลยนะไม่มาด้วยจะให้อุ้ยกอดจะอยู่กับอุ้ยนั่งหลังตรงเลยโอเคเคลียร์แล้ว จบ เดดีกันลูกดีกันดีกัน